วันนี้นะครับเราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องอะไรดี วันนี้ก็พี่ไม้จะคุยเกี่ยวกับเรื่องของการใช้แว่นละกันนะครับ เอ่อก็อาจจะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับให้กับผู้ที่เริ่มต้นใหม่นะครับซึ่งเอ่อโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับในตัวลำของโดรนเราเนี่ยเราก็จะมีกล้องใช่ไหมครับบางคนก็จะใช้เป็นกล้อง GoPro นะครับหรือไม่ก็เป็นใช้กล้องที่ลำเลยนะครับซึ่งเราก็จะใส่ memory เข้าไปนะครับเพื่อที่จะทำการบันทึกภาพเอาไว้นะครับ บางคนก็จะบันทึกเฉพาะที่ลำอย่างเดียวนะครับแต่พี่ไม้แนะนำว่าให้บันทึกที่แว่นด้วยนะครับ ในแว่นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นของชุดของ DJI เลยเนี่ย ถ้าคุณไม่ใส่ memory เข้าไปนะครับมันก็จะมี memory สำรองอยู่ด้านในนะครับซึ่งมันจะบันทึกให้เราโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันจะบันทึกได้ไม่กี่วินาทีนะครับซึ่งจะเป็นการ บันทึกภาพสุดท้ายก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับอย่างเช่น แบตเตอรี่หลุดนะครับ ลำร่วงหรือว่าตัดสัญญาณไปนะครับมันจะบันทึกภาพเอาไว้ซึ่งเราสามารถเข้าไป search นะฮะ ไปหาได้นะครับในไฟล์ My Drone นะครับซึ่งจะอยู่ในแว่นอยู่แล้วนะฮะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เรามาบินสถานที่แบบนี้นะฮะคือจริงๆอ่ะสถานที่ที่เราไปบินทุกที่อ่ะคนที่บิน FPV อ่ะก็มักจะบินไกลแล้วก็เป็นสถานที่ที่ท้าทายแล้วก็ถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนี่ยจะขึ้นไปเก็บได้ยากอยู่แล้วนะฮะดังนั้นเนี่ยการที่เราบันทึกในแว่นด้วยจึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราใส่ buzzer ก็คือตัวสัญญาณเสียงเอาไว้เวลาที่เราไปค้นหาแล้วเราเปิดใช่ไหมครับแต่บางครั้ง buzzer อาจจะไม่ทำงานนะครับหรือว่าอาจจะเสื่อมสภาพพอดีนะครับหรือว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับแบตเตอรี่หรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้เราไม่ได้ยินเสียง หลายครั้งนะครับที่พี่ไม้ไปหาลำเนี่ยพี่ไม้คิดว่าแว่นค่อนข้างที่จะสำคัญกว่า buzzer นะครับแต่มี buzzer ไว้มันก็ดีเพราะจะทำให้เราได้ยินแต่เวลาที่พี่ไม้ไปบิน ในทุ่งหรือว่าที่โล่งกว้างแล้วมีรถวิ่งผ่านเราก็เกือบจะไม่ได้ยิน buzzer อยู่ดีครับเพราะว่าถนนมันเสียงดังใช่ไหมแล้วมันก็มีรถอ่ะแล้วอีกประเด็นหนึ่งถ้าสมมุติว่ามันไปตกลงในน้ำนะฮะซึ่งคนที่บิน FPV จะต้องเจออยู่แล้วนะครับบินแล้วไปร่วงไปหล่นในน้ำเนี่ย buzzer ก็ไม่ทำงานอยู่ดีนะครับมันก็อาจจะเสียหายไปเลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีภาพในแว่นเนี่ยเราสามารถที่จะมาย้อนดูได้นะฮะมาย้อนดูได้ว่า ลำของเราเนี่ยมันไปร่วงบริเวณไหนนะครับอย่างน้อยมันทำให้เราเห็นพิกัดสุดท้ายก่อนที่ ลำจะเอ่อ disconnect กับตัววิทยุรีโมทหรือ disconnect กับแว่นของเราไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าแว่นที่คุณภาพดีหน่อยราคาสูงหน่อยเนี่ย เขาก็จะทำฟังก์ชันตรงนี้เอาไว้ให้นะครับแต่สำหรับแว่นที่อาจจะเป็นสำหรับ for beginner หรือว่าบางรุ่นเนี่ยที่มันไม่มี memory card ไม่สามารถบันทึกได้ บางรุ่นบันทึกได้แต่ต้องถอดการ์ดออกมาดูกับมือถือออกมาดูกับคอมพิวเตอร์ เราก็ไม่สะดวกอยู่ดีนะครับมันร่วงตอนนี้มันร่วงเลยมันหล่นเลยใช่ไหมฮะ แล้วมันจะเสียหายมากถ้ายิ่งปล่อยเวลานานไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าไปร่วงบนต้นไม้แล้ว มีมดแดงใช่ไหมมดแดงเข้าไปเข้าไปฉี่ใส่เยี่ยวใส่ ก็ทำให้บอร์ดของเราเนี่ยเสียหายได้นะครับทำให้อุปกรณ์ของเราเสียหายได้หรือว่าไปร่วงอยู่บนน้ำที่ ปริมปริมแต่ไม่ลึกมากแต่ถ้าเราทิ้งเวลาไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วเราไปหาเนี่ยมันอาจจะเกิดความเสียหายแต่ถ้าเราไปเก็บเลยนะครับมันอาจจะทำให้ความเสียหายเนี่ย เกิดขึ้นน้อยนะครับดังนั้นมันสำคัญมากนะที่ เรา สามารถเห็นภาพได้อย่างรวดเร็วหลังจากที่มันร่วงมันจะทำให้เราสามารถเข้าไปเก็บกู้ลำเนี่ยได้รวดเร็วเช่นกันนะครับ เอาล่ะมันก็เป็นเรื่องที่อาจจะบางคนก็อาจจะไม่เห็นว่ามันสำคัญนะครับแต่สำหรับพี่ไม้พี่ไม้คิดว่ามันสำคัญนะครับ การที่เราบันทึกภาพเอาไว้ในแว่นนะฮะทุกคนที่บินน่ะ อย่าคิดนะครับว่าบินไปแล้วมันจะไม่ร่วงมันจะไม่หล่นก็เลยไม่ต้องบันทึกภาพที่แว่นนะครับเลิกคิดเรื่องนี้ไปได้เลยนะครับเพราะว่าเรามาบิน FPV เนี่ยมันไม่มีอะไรที่แน่นอนตามที่เราคิดเลยนะครับมันเกิดขึ้นได้ทุกอย่างนะครับด้วยอุปกรณ์ที่เราใช้นะฮะด้วยประสิทธิภาพของมันนะครับหรือว่าคุณภาพของลำที่เราใช้บางครั้งเนี่ยมันหล่นมันกระแทกมันมีสายไฟที่กำลังจะหลุดนะฮะมันมีเสาสัญญาณสายอากาศที่หลวมอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่มันบินไปเนี่ยมันเกิด everything jingle bell ได้หมดเลยนะฮะที่จะทำให้ลำของเราร่วงนะครับดังนั้น safety นะครับ safety first ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับบันทึกภาพในแว่นด้วยแล้วก็ มีสติมีสมาธิในการบินพยายามจำทิศทางให้ได้ว่าเราบินไปที่ไหนแล้วถ้ามันร่วงมันน่าจะอยู่ส่วนไหนโอเคครับก็ถือว่าเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อให้ผู้ที่สนใจหรือผู้ที่เริ่มต้นใหม่นะครับได้ นำไปคิดวิเคราะห์แล้วก็นำไปปรับใช้ในการบินเพื่อให้การบินนั้นปลอดภัยที่สุดนะครับ